สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการเกษตรอารมณ์ดี by PTG Group วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนมะม่วงที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าไมโอนินเดี๋ยวใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างตามผมไปดูกันได้เลยนะครับ ขอโทษนะครับขออนุญาตสอบถามทางไปสวนมะม่วงพี่ไพฑูรย์หน่อยครับ
ค่ะที่นี่แหละค่ะสวนทุนใจของคุณไพฑูรย์ค่ะเป็นร้านของคุณไพฑูรย์
อ๋อ อ๋อมีร้านกาแฟด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นร้านกาแฟค่ะแล้วก็เราจะมีมะม่วงมาวางขายหน้าร้านแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะม่วง
อ๋อก็คือเอามาจากสวนตัวเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะจากสวนทุนใจ
ฉันน่าสนใจแล้วเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก่อนไปหาพี่ไพฑูรย์เนี่ย
ค่ะ
ขอสั่งกาแฟกับขนมมีขนมอะไรแนะนำไหมครับที่นี่
มีเป็นขนมปังค่ะขนมปังปิ้งค่ะค่ะแล้วก็ที่เป็นแบบว่า ยอดฮิตเลยก็เป็นไอติมมะม่วงค่ะ
โอ้น่าสนใจถ้างั้นผมเอาอเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้วครับแล้วก็ไอศกรีมมะม่วงหนึ่งที่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่สวนมะม่วงที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับมายืนอยู่กับคุณพี่ที่เป็นเจ้าของสวนมะม่วงนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไมโอนินนะครับนะที่เราได้แนะนำกันไปตอนต้นแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวสวัสดีคุณพี่เป็นทางการด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับนะให้คุณพี่แนะนำตัวสักนิดนึงว่าอยู่ที่ไหนเป็นอะไรนะครับที่นี่
ครับผมนะครับไพฑูรย์มาไพศาลนะครับ
นะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจส่งออกมะม่วงนะครับ บ้านโป่งตะลองเขาใหญ่ครับ
นี่อยู่ที่
บ้านโป่งตะลองเลยครับ
เขาใหญ่โพทะลองเลยนะครับเป็นอำเภอที่เขาใหญ่อำเภอปากช่องก็เป็น
ครับผม ครับผม
เขตพื้นที่ที่เขาบอกว่ามีโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับใช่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 ครับ
อากาศดีมากนะครับ เข้ามานี่โอ้อากาศแบบร่มรื่นมากแล้วก็ลมเย็นสบาย
ครับ
มาพูดถึงคุณพี่ก่อนดีกว่าว่าคุณพี่ทำสวนมะม่วงเนี่ยตรงนี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
รู้สึกจะ30 ปีมาแล้วครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นครับ
โอ้ เริ่มต้นเลยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลย
ครับ
นะตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะพี่ยังดูหนุ่มๆอยู่
ก็ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร
<laughs> นะครับ นะก็ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้นะครับรู้สึกจะ16 ไร่นะครับ
16 ไร่นะครับก็
ครับ โดยเดิมๆเราก็ปลูกแค่4 วาครับ4 วาแล้วก็มาปลูกเสริม
ปลูกเสริม
ครับ
นะครับก็เป็น สวนมะม่วงที่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยของพ่อของแม่มาเลย
ครับผมครับครับ
นะครับต้องถามว่าพื้นที่ตรงนี้ที่พี่ปลูกเนี่ยเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรตรงนี้
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เดิมๆครับเราปลูกพันธุ์เบอร์4ครับแต่ก่อนมันมีเบอร์ 4ครับไม่มีสีทอง
เป็นเบอร์สี่ ยังไม่มีสีทองเข้ามา
ครับ ตอนนี้เราปลูกใหม่ก็เป็นแซมสีทองนะครับ
สีทองนะครับเพราะว่า
ที่แซมนี่จะเป็นสีทองหมดนะครับ
อ๋อที่เห็นแซมๆอยู่นะครับก็จะมีถ้าเป็นต้นใหญ่ต้นเก่าแก่ที่เห็นเนี่ย
ครับผม มีเก่าแก่เบอร์4 ครับ
เบอร์สี่
ครับตอนนั้นมันมีสีทอง
นะครับ ยังไม่มีสีทอง
ครับผมสีทองมันไม่มีมามันเพิ่งจะมีมา
ยังไม่มีมา
4-5 ปีนี่มั้งนะ
แล้วความแตกต่างของเบอร์สี่กับสีทองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผิวสีฮะผิวสีเพราะว่าสีทองมันจะเด่นคือห่อเนี่ยจะเหลืองเหมือนสุกเลยฮะเปิดออกมาเนี่ย มันจะเหมือนสุกเลย
เพราะอย่างนั้นคือถ้าเป็นเบอร์สี่เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ กว่าที่ ผลมะม่วงจะสุกเนี่ยสีจะขึ้นช้า
ครับใช่ใช่ครับมันเทียบสีทองก็ไม่ได้ครับ
สีทองไม่ได้นั่นคือก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับชาวสวนมะม่วงที่ปลูกเบอร์สี่
ใช่ใช่
ที่ สีจะเข้าช้ากว่า
ครับผม
สีทองเพราะนั้นเลยก็เลย
ครับครับ
มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่ชื่อว่าไมโอนินนะครับที่เป็นตัวเข้าสี
ครับ ครับผม
นี่ทีนี้ก็ต้องถามพี่ว่าไปรู้จักเจ้าตัวไมโอนินนี่มาจากไหน
ตรงนี้มันระยะ3 ปีมาเนี่ยครับทาง
ครับ
รู้สึกว่าจะเซลล์ทางบริษัท
ครับ
บุญนอกเคมีเกษตรนะครับได้เข้ามาที่สวนนะครับ
อ๋อ ครับก็เป็นเซลล์
มาให้ลองใช้ก่อนนะครับ
จากบริษัทก็อตอินเตอร์เคมที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายแล้วก็จะมีทางร้านบุญนอกการเกษตรที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราในพื้นที่
ครับผม ครับ
ก็ส่งเซลล์เข้ามาแนะนำให้พี่นะครับ
ครับผม ครับ
นะฮะเชื่อหรือเปล่าว่าไอ้ตัวไมโอนินเนี่ยที่จะบอกเข้าสีเนี่ยมันจะทำให้ มะม่วงไอ้เบอร์สี่ของพี่เนี่ยจะเหลืองเท่าสีทอง
<laughs> ก
ที่พี่ปลูก็
ไม่เชื่อเท่าไหร่ครับคือถ้าคุณอยากจะให้ผมใช้ผลิตภัณฑ์ต้องลองนะครับเพราะว่าผมผู้บริโภคผมอยากลองอ่ะลองผลิตภัณฑ์ก่อนครับ
ต้องล อง แต่ว่าก็มีความน่าสนใจที่ว่า
ก็น่าสนใจฮะ
เอ๊ะบอกว่าฉีดเข้าสีดีจริงๆเนี่ยมันจะเข้าสีเท่ากับสีทองที่เขาบอกบางคนแค่ห่อมันก็ขึ้นสีแล้วแต่ว่าเจ้าเบอร์สีเนี่ยจะเป็นปัญหาคือมันจะช้ามันจะเหลืองช้า
นั่นเลย ครับ ช้าขึ้นสีช้าฮะ
เอามาฉีดตั้งแต่ช่วงไหนครับ
ก็ก่อนห่อครับ
ก่อนห่อ
ก่อนห่อแล้วก็หลังห่อสักพักหนึ่งก็ฉีดนะครับเหมือนก่อนเก็บ
ก็คือเว้นระยะประมาณสัก 7-15 วัน
ครับอยู่2
ครับ
อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์
ครับผม
พอหลังจากที่ครั้งแรกที่พี่ฉีดไปแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างที่พี่เห็น
ก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่ามาดูผลตอนเก็บเลย
ตอนเก็บเลย
ครับ
ก็คือพอ
เพราะว่าฉีดก่อนห่อปุ๊บพอหลังห่อสักพักนั้นก็ฉีดพอเก็บมาเปรียบเทียบดูฮะเปรียบเทียบดูก็โอเค
เปรียบเทียบดู เอามาเปรียบเทียบกันดูให้เห็นเลยว่า ระหว่างที่ฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วผลเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่ฉีดไปแล้ว
ฉีดกับไม่ฉีดฮะ ครับ มันก็สีต่างกันนะครับ
สีต่างกันยังไงบ้างพี่
ครับ ก็เดี๋ยวต้องพาไปดูครับว่าเราเปิดดูกันเลย
อ๋อ มาดูกันเลยนะครับว่า
ครับผม
ฉีดแล้วไอ้บอกว่าที่เบอร์4ที่มีปัญหาว่า สีเหลืองช้าสุกช้ากว่าสีทองที่เขาแบบโอ้โหยังไม่ทันจะสุกสีก็เหลืองแล้ว
ครับ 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 ครับ
เอาไมโอนินมาฉีดปุ๊บเนี่ยสีขึ้นเท่ากับสีทองเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องไปดูครับ
นะเอาพี่พูดสักขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณพี่พาเดินดูสวนรอบๆแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับผม ครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวให้พี่ไพฑูรย์นะครับ พาเดินดูสวนรอบๆว่าฉีดไมโอนินไปแล้วที่บอกว่ามันสีมันเข้าสวยเหมือน มะม่วงพันธุ์สีทองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะปกติที่พี่บอกคือมะม่วงเบอร์สีเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นสีแล้วก็ขึ้นสีช้าต้องใช้เวลาในการขึ้นสี
ครับ
แต่หลังจากที่ฉีดไมโอนินไปแล้วเนี่ย พี่เห็นเลยว่ามันขึ้นสีเร็วมากเดี๋ยวให้พี่พาดูต้นมะม่วงแล้วก็ ลูกมะม่วงที่บอกว่าขึ้นสีเราเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะ
ครับครับครับ
ตรงนี้ก็ ผมสงสัยเลยว่าที่ห่อเนี่ยคือเราห่อเพื่ออะไรพี่ ตรงนี้
ก็ห่อกันพวกแมลงอ่ะพวกแมลงแมงวันทองต่อยอย่างเงี้ย
เรื่องผิวเรื่องสีเนี่ยมันสำคัญใช่ไหมพี่
สำคัญครับคุณภาพดีมาก่อนเลยครับบอก
คือถ้าสีไม่สวยก็ส่งออกไปก็ไม่ได้ราคาหรือว่าเขาก็ไม่รับเลย
ไม่เอาเลยครับไม่เอาเป็นตกเกรดไปเลยตกเกรดต้องไปขายที่สี่มุมเมืองตลาดไทย
ไม่เอาเลยก็คือ ตกเกรดไปก็ อ๋อไปขายตลาดทั่วไปเลยก็คือจังส่งออกไม่ได้
ครับ ครับ ราคาก็ต่างกันทีนี้
อ๋อครับผม
ครับ
ก็เลยเพราะฉะนั้นคือถ้าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรสักตัวหนึ่งที่มาช่วยเรื่องการเข้าสีได้นะพี่ก็ยินดีที่จะใช้แล้วก็เห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่อง
ครับใช้อยู่แล้วตรงนี้ฮะเพราะว่าถ้าคุณภาพเราได้เนี่ยราคาเราได้แล้วมันคุ้มอ่ะ
นะครับ คุ้มที่เราจะลงทุน
คุ้มคุ้มครับคุ้ม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้คือถ้าทำมะม่วงเบอร์สี่เนี่ยให้เหลืองเท่ากับสีทองได้เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ได้ราคาด้วย
ครับไม่ต้องเท่าให้มันคล้ายๆก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย
ครับ โอเคแล้วผิวสวยด้วยนะครับ
ครับคือให้ผิวสวยคุณภาพได้อย่างเงี้ย
นะ
ครับ
อ่ะอยากเห็นมะม่วงหน่อยให้พี่เปิดให้ดูหน่อยเลยพี่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวตรงไหนได้พี่ตรงนี้
ครับ ของเรามันเป็นจะเปิดรุ่นแรกครับปอสีฟ้านะครับ
ฟ้าอ๋อเดี๋ยวสังเกตนิดนึงว่าเดินดูมาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆเหมือนเชือกเล็กๆผูกที่
ไปดูเลย ครับ ครับที่โคนถุงฮะ
โคนกิ่งเอาไว้ โคนถุงเอาไว้
คือจะเป็นสัญ
สัญลักษณ์
ลักษณ์ของเขานะครับการเก็บนะครับคนงานจะไม่ยุ่งยาก
ครับ อ๋
นะครับ
อ
อย่างกรณีอย่างของผมตอนนี้รู้สึกว่าจะห่อไป3รุ่นตรงนี้ก็ จะมองเห็นเลยครับ2รุ่นนะครับ
อืม
นี่ครับรุ่นแรกคือปอสีฟ้า
สีฟ้านี่นะครับ
นะครับปอสีฟ้าแล้วก็รุ่นที่2คือปอสีเขียว
สีเขียวนะครับ
นะครับส่วนปอสีม่วงรุ่นสุดท้ายนี่ฮะก็มีหลงๆฮะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ลง
คือ มีกี่ลูกเราต้องห่อนะครับนอกฤดูเพราะว่าราคาในไทยก็พอได้
ครับ ราคาพอได้นะครับผมไม่พอได้นะพี่ดีเลยนะตอนนี้นะครับ
<laughs> ก็ดีครับ
นะ ก็คือทุกรุ่นที่ก็จะฉีดแมวนี่เหมือนกันทุกรุ่นเลย
ครับผมคือต้องฉีดฮะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวให้พี่เปิดให้ดูหน่อยว่าฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ เนี่ย
นี่นะครับอันนี้ก็เป็น เบอร์สี่ที่ฉีดไมโอนินที่พี่บอกว่าสีมันจะคือต้องถามพี่อย่างนี้นึงว่าปกติเบอร์สี่เนี่ยมันจะไม่ใช่เหลืองแบบนี้
ครับผม ครับมันจะออกเขียวๆ
เขียวๆ
ครับ
ต้องถามพี่ว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่พี่จะใช้ไมโอนินเนี่ยคือมันจะ สีนอกจากสีไม่ขึ้นแล้วเนี่ยพอส่งเขียวไปบ่มเนี่ยก็จะเรื่องของการเข้าสีก็จะไม่
เข้าสีมันจะไม่เหลืองฮะไม่เหลืองทีนี้บริษัทก็จะตำหนิมาว่าสวนของคุณน่ะบ่มไม่เหลือง
ขึ้นสี ไม่เหลือง อ๋อ แต่ตั้งแต่เอาไมโอนินมาฉีดเนี่ยคือปัญหานี้หมดไปเลย
ฮะ ครับผม
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยก็คือส่งไปนอกจากผิวจะสวยผิวเหลืองแล้วเนี่ยเอาไปบ่มก็ยังเข้าสีดี
ครับครับ ยังเข้าสียังเหลืองฮะพอสุกแล้วจะเหลืองเนี่ยดูจากสีลูกนี้ฮะ
อ๋อ แล้วก็ผิวค่อนข้างสวยด้วยนะครับ
ครับ
ผิวสวยด้วยเพราะว่า
ก็เขาเบอร์4เนาะจะให้เหลืองแบบสีทองก็คงจะเป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้
นะเอาแค่ว่าคุณภาพได้
คุณภาพได้โอเค
โอเค <laughs> ครับผม
มีสีเข้ามาก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็
ครับผม
ยังใช้ยังต่อเนื่องอยู่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือ
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นจุดเด่นเรื่องแรกที่พี่ไพฑูรย์เห็นกับแมวนินที่เข้าสี
ครับ
ช่วยเรื่องสีแล้วอ่ะแล้วนอกจากเรื่องสีเนี่ยพี่สังเกตเห็นเรื่องอื่นไหมนอกจากช่วยเรื่องสีแล้วเพราะว่าเจ้าแมวนินเนี่ยนอกจากช่วยเรื่องสีแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของรสชาติ
ครับ
ช่วยของการขยายลูกด้วย
แต่รสชาติผมคิดว่าที่กลุ่มของผมนะ
ครับ
บ่มแล้วมันจะหวานนะหวาน
หวานใช่ครับหวานแน่ๆครับเพราะแอบชิมมาแล้ว
ครับหวาน แล้วฮะ
ก่อนเข้ารายการ
อ๋อใช่ใช่ตอน
แอบชิมมาแล้ว เดินดูมาเมื่อต้นเมื่อสักครู่แล้วก็ทีนี้อยากจะดูอีกว่าเนี่ยฉีดแล้วมันเป็นทั้งสวนจริงๆไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามาทดลองแค่ต้นสองต้นหรือเปล่าแล้วก็เอามาถ่ายโฆษณากันไม่ใช่นะครับคือ
ครับ
เป็นพี่ที่ใช้จริงแล้วก็เดี๋ยวให้พี่มาดูอีกสักต้นหนึ่งว่าเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยว
มันใช้แล้วมัน
ดูต้นนี้เลยไม่ต้องไปไกลฮะ
นี่นะครับ
ครับนี่ครับนี่ก็คือเขาเรียกว่าชุดเดียวกันครับ
ครับสีฟ้าก็คือใกล้จะเก็บได้แล้ว
นี่ครับสีฟ้านี่คือรุ่นเดียวกับเมื่อกี้นะครับซึ่งแก่แล้ว
อ๋อครับ
ครับเก็บได้แน่นอน
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
นี่นะครับจะเห็นว่า
นี่ครับ
เหมือนกันเลยนะครับนะ คือผิวสวยแล้วก็สีเริ่มเข้าแล้วนะครับนี่จากเบอร์สี่ที่มีปัญหาเรื่องของสีที่ไม่ค่อยเข้านะครับเขียวๆที่ฉีดแล้ว พี่เขาบอกว่าเหมือนพันธุ์สีทองเลยนะครับที่ ไม่ต้องฉีดก็ขึ้นสี
ครับ
นี่เป็นครับ เนี่ยของจริงครับนะฮะว่าเราโม้นะครับนี่แมวนินที่จริงไม่ได้โม้นะครับ <laughs> นะครับหลังจากยืนคุยกับพี่ไพฑูรย์เกี่ยวเรื่อง การเข้าสีของไมโอนินในมะม่วงเบอร์สี่แล้วเนี่ยแล้วพี่บอกว่าไปเปรียบเทียบกับมะม่วงพันธุ์สีทองซึ่งพี่ก็มีปลูกไว้เหมือนกัน
ปีครับชุดใหม่ของผมสีทองหมดครับครับ
สีทองหมดนะครับ สงสัยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่พาไปดู สวนมะม่วงสีทองว่า
ได้ครับได้
เป็นยังไงบ้างแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ พาพี่ไพฑูรย์มาอยู่อีกสวนหนึ่งนะครับที่พี่บอกเป็นสวนมะม่วงพันธุ์สีทอง
ครับผม
นะครับนะเดี๋ยวเมื่อกี้นี่แอบเด็ด มะม่วงพันธุ์เบอร์4มาด้วยนะครับที่อยู่สวนนู้นนะครับที่บอกว่าใช้ไมโอนินแล้วพี่ไพฑูรย์บอกว่า
นาน <laughs>
สีของเบอร์4เนี่ยจะเท่ากับสีทองเลยที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า
ครับ
เบอร์4ที่บอกว่าขึ้นสียากนักเขียวกว่าจะเหลืองเนี่ยใช้เวลานานแต่พอใช้ไมโอนินไปแล้วเนี่ยสีขึ้นสวยนะครับอันนี้อาจจะเห็นแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะพามาดูว่ามาเทียบกับเบอร์4ที่รุ่นที่จะเก็บพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับกับสีทอง
ครับครับครับ ครับผมแปลงนี้สีทองนะครับ
ครับ
สีทองทั้งหมดแปลงนี้นะครับ
ครับนี่ที่เห็นก็คือรอบๆนี่ปลูกใหม่เป็นสีทองหมด
ปลูกใหม่ สีทองนะครับเบอร์4ก็คงจะหมดไปในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้มันยังมีอยู่ก็ต้องรักษาไว้ก่อนครับ
นะ หมดแล้ว <laughs> นะครับแล้ว ก็ต้อง รักษาไว้ก่อนนะครับยังไงยังให้ผลผลิตได้อยู่เดี๋ยวดูอันนี้เป็นที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเป็นสีทองรุ่นเดียวกัน
ครับ ก็รุ่นเดียวกันครับ ที่จะเก็บพร้อมกันนะครับ
เก็บพร้อมกัน เดี๋ยวมาดูว่า สีทองที่ไม่ได้ใช้ไมโอนินนะครับกับเบอร์4ที่ใช้ไมโอนินจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผมลองดูครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าสีที่แทบไม่แตกต่างกันเลยนะพี่
นี่ฮะ ก็จะแตกต่างกันบ้างฮะแต่ความคมชัดเนาะสีทองก็จะเด่นกว่าฮะแต่ตอนนี้ก็ไม่น้อยหน้า
ครับ ครับ
แค่นี้เอง
ครับ
ครับผม
นี่คือต้องให้พี่อธิบายนิดนึงว่าปกติเบอร์4เนี่ย สีเขาจะไม่เท่ากับ สีทอง
ไม่เท่าอยู่แล้วครับไม่เท่าอยู่แล้วฮะ
ครับแต่ว่าพอใช้ไมโอนินไปแล้วเนี่ยฉีดไป2ครั้งคือก่อนห่อ1ครั้งแล้วก็หลังจากห่อไปอีก1ครั้ง
ครับผมแล้วก็หลังห่อ ครับผม
นะครับนะฮะก็จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยแทบ ไม่มีความใกล้เคียงกันคือถ้ามองด้วยตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นเลย
ก็ดูเอาครับดูเอาเปรียบเทียบเอา
นะครับนี่นะเปรียบเทียบด้วยแล้วก็ลูกก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ไพฑูรย์เห็นว่าเนี่ยคือข้อเด่นของไมโอนินที่ทำมาช่วยให้เบอร์4ของพี่เนี่ยมีคุณภาพเท่ากับสีทอง
ครับ
นี่นะครับนี่เห็น
เดี๋ ยวไปดูอีกลูกครับรุ่นเดียวกันนะครับก็คือปอสีชมพูเนี่ยก็จะเก็บพร้อมรุ่นสีฟ้าเบอร์4 นะครับ
นี่นะครับ ครับ
ซึ่งต้องเลาะดูก่อน
นะครับ
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับนี่นะครับ
นี่อีกลูกหนึ่ง
แล้วให้ดูมดเลยนะครับนี่
ครับ
<laughs> วันนี้ลุยมากนะครับ
ครับ
<laughs> นี่นะครับ
นี่ฮะ
นี่จะเห็นว่าความแตกต่างแทบจะไม่มีเลยนะพี่ถ้าผมดูด้วยตาเปล่าก็แยกยากนะเอาแบบคนดูไปมะม่วงไม่เป็นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นว่านี่
ก็ไม่รู้แหละตาคนแก่บอกว่ามะม่วงสุกแล้วอ่ะ
มะม่วงสุกแล้วนะครับอันนี้เป็นเบอร์4
<laughs> ครับ
อันนี้คือสีทองนะครับอันนี้เบอร์4ใช้ไมโอนินจะเห็นได้ว่าฉีดแล้วสีเนี่ย
ครับ
แทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับนะนี่ให้เห็นอันนี้คือใช้ไมโอนินในกับเบอร์4นี่อันนี้สีทองนะครับ
ครับ ครับผม
นี่คือประสบการณ์ตรงจากผู้ที่ใช้จริงนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไมโอนินนะครับนะเป็น ช่วยในเรื่องของการเข้าสีไวผลใหญ่น้ำหนักมากแล้วก็ช่วยเรื่องรสชาติด้วยนะครับนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ไพฑูรย์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์กับเกษตรกรนะครับที่อาจจะเคยเห็น
ครับ ครับ
เจ้าไมโอนินมาบ้างนะครับแต่ยังไม่มั่นใจเอ๊ะ
ครับ อืม
มีใครใช้หรือเปล่ามีใครเคยเอาไปลองใช้ไหมนี่เกษตรกรตัวจริงเสียงจริงผู้ปลูกมะม่วงส่งออก
ครับ
ผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นรายใหญ่อันดับต้นๆของอำเภอปากช่องเลยแล้วกันนะครับนะฮะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับขอบคุณมากนะคร
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บนะครับนะฮะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการเกษตรอารมณ์ดีกันได้ใหม่นะครับนะฮะในตอนต่อไปสำหรับผมวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม